เฮ้ยเสียงอะไรอ้าวชิวส์เดย์จะคลอดลูกปวดท้องคลอดลูกแน่เลยเอาแล้วชิวส์เดย์ชิวสเดย์ is it อะนี่นี่มัน she's got contractions ใช่ไม่ต้องรีบเฮ้ยเราต้องการเราต้องพาเธอไปโรงพยาบาลไม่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 เอาโรงพยาบาลไม่มีใครจะสามารถพาลูกจากฉันได้ใครได้

อยู่นี่กับเธอนะโดี้ Come on โจดี้จะจะรีบมานี่เราจะไปหาทุกอย่างแต่เธอเราจะรีบกลับไแต่รีบก็ได้ไปยังไงตามไปเาจอะไรวะเียมีประเด็นละ What are we going to do? Do you know a doctor? No. So I don't have any money to pay for it anyway. So, what are we going to do? Listen. I want this baby to have a chance. You have a tiny little chance in this big fucked up world. I want it to be warm and I have a diapers and a bottle and decent clothes like any other human being. I'm going to a เราจะต้องทำยังไงเด็ดแผนจะเอาไง I don't have but w i l l figure it out. Come on นี่ไงเหี้ยแม่งจิกของในนี่แน่ uh, นอนเลยชัวร์เลยอะไปยังไง There's all we need in there ของที่เราต้องการอยู่ในนี้เราต้องเข้าไปข้างใน God damn it แม่งเอ้ย There must be a way. There must be a fucking way Leave it to me. rồi sẵn Why? What are you going to do? làm gì? Just trust me. Chưa chấn thử. Wow. mang này. lúc bắt lẽ. ngay. ปิดประตูนั่นนไงงตรี้ก่อนนี่ไงประตูะะรักษาความปลอดภัยนี่ไงเรียบร้อยยังไงต่อยังไงต่อน็องงตเจ็ดน็องงตเจ็ดน็อตเจ็ดเดี๋ยวรอแป๊บนึงเหมือนมีอะไรบางอย่างพลาดไปนะเดีย๋ยว ตรวจก่อนดูดินี่เว้ยเปิดอ่ะโอเคต้องเช็คทุกอย่างก่อนนะครับแม่งเดี๋ยวสัญญาณกขโมยดังนี่คือชิบหายนะฮะชิบหาย Okay, Okay, Damn, how the hell did you do that? Hey, did No time to explain. Let's just take what we need and get out of here. Yeah, take everything. Shit, shit, shit an alarm. How could I have missed that? did I miss? You gotta hurry, the cops are gonna be here any minute now. now? Hey. ย ah. ังไงยังไงไปไปไปเร็วไปช่วกไม่ยิงอะไรเลฉันคิดว่าเราจะยงไงไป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 รีบ h u r ไป water b r ัน j u n t h e b u ไ l d i n g I told ไ i t o r e o r ไปไปไปไไปเราต้องรีบแล้วไปดิแล้วเมื่อกี้เรากดสัญญาณกขโมยแล้วนี่วทไมดังวะ quay đi bye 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 แอวหนึ่งหมดไปอันหนึ่งหมดไปเข้าไปทางนี้ทางนี้ไปไปเร็วที่นี่มีหมอตำแยด้วยหรอครับ just in time guys seems like it's g o n to be any minute now ตอนนี้แหละำลังได้เวลาพอดีอะไร y o k n รู้ไงออกไปออกไปหมดเลย้ยกเว้นจูดี้ฉันต้องการจูดี้โอเคยังไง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  you you know that I I've never done anything like this before ก็รู้ฉันไม่เคยทาอะไรแบบนี้มาก่อน i love those guys standing around staring at me when i'm wrecked and pain okay you okay okay don't worry don't worry we're gonna figure this out we're gonna figure this out i mean how hard can it be okay let me just help you get those off อยนะ่างไรต่ออย่างไรต่อขอนั่นไงนี่ไงผ้าเอาผ้ามาอย่างไรต่ออ,อ,อ,าาอย่างไรต่อ,อ,ตอโอ,เ,อ,รอนะเราจะทำความสะอาดผ้าก่อนนะ พอพอรพอพออะโอเคนะเธอทำได้จัดไปจัดไปอะไรเนี่ยโอเคอ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงเดืมน้ำ

เอสเคเออคุณทำได้แล้วทุสเดย์เฮ้ยตัดตัดสาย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 ก่อนโอเคเดี๋ยวตัดสายลุกก่อนนะเฮ้ยที่รักอย่างเงี้ยตัดอ่าหนึ่ง คิบหายตัดแบบนี้เลยเหรอวะโอ้ยอ้าวแล้วลบผม,ม <c oughs> ไหมอ่ะยังไงยี่อย่าหักมุมนะกูรับไม่ได้นะอย่านะ It's not been easy so far, babe. ในที่สุดเราก็ในที่สุดเราก็ทำได้แล้ว,ลวหนูและแม่แม่สัญญาไม่มีใครจะหยุดเราได้ออโอเคเดี๋ยวฉันจะไปดูคนอื่นนะ ว้าว it's so น <laughs> <Hayır> oh. ี่มัน it's a girl her name's Zoe เป็นเด็กผู้หญิงฉันตั้งชื่อว่าโซอี้โอ้นี่มัน t อั language Walter เฮ้ยระวังหน่อยเขาเข้าใจทุกอย่างที่ฉันพูดนะ she's more than amazing โอ้นี่ she's magnificent มากเลยเธอนี่ I couldn't have done it without you guys ฉันคงทำไม่ได้ถ้าปัาจ่ากคุณทุกคนและโจดี้ เป็นปาฏิหาร,ริย์ูดี้ปาฏิหาริย์ของพวกเรา <c oughs> แล้วก็จบลงไปนะครับ ơi, đúng không quá, mát chứ kìa, đúng không ăn mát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  ăn lên đi, mát ăn đi, ăn mát đi, mát ăn mát ăn mát đi, mát ăn mát ăn mát bạn đi hãy đùa coi xem wake up! Stan, <coughs> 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 oh god where are <coughs> the others <coughs> but <small just coughs> on this floor Jimmy and Tuesday and Zoe are upstairs get out of here <coughs> we'll go get them. no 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 come with you. <coughs> no no I'm going alone mà con riêng con I said get out of here <coughs> <coughs> Dừng ngay Ai chết quay Dừng ngay Dừng ngay Aiden blast the door Aiden Thắng bắt bóng luôn Đầu lá Năn ngay Một má Oh. Tuesday, and the baby, they're upstairs.

แล้ววโ้ยไหนวะไหนวะไปผัวกูตายก่อนนบุกรองเนี่ยไปเออไปไปปุ่มกล้องแม่งบ้าบอมากอ่ะไหนวะ นี่ไงนี่ไงจีบเราออกไปไม่ได้ในวันนีนี่ไงจีบแล้วไม่ Help me Jimmy Come on Jimmy Jimmy โดนมา Jimmy Jump Jimmy โดนมา No ไม่ No I can't make it ไม่ฉันทำไม่ได้ You can't I can't make it ฉันทำไม่ได้ Jump เร็ว

bay lên bay, bay đi. Shit. Oh. There's gotta be. Vâng ngay. Vâng Đi luôn. Đi luôn. Đi

อะไรทางนี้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 ไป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 ยังไงเร็ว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 ลงไปข้างล่างเลยเร็ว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 หมดแล้วนะหมดแล้วโร็วเร็วไปคุณโอเคไหมคิดก้ไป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 รีบออกไปจากนี่ ต้องขึ้นแมงบนนี้ทั้งนั้นขึ้นแมงบนนี้ขึ้นแมงบนเลยยังเดือดใครบ้างวะเอาแล้วเอาแล้วกระโดดกระโดดไปดิเฮ้ยหลบไปนั่นแหละ พระเจ้าดีวดิแตนโนแตนไม่นะรี what are you d ทำอะไรลงไปแตนชอแม่งเอ้ยทำไมทำนีดีนู่นไงเอาอีกแล้ว <on> <c oughs> โอ้เด็กน้อยช่วยชมวยดิช่วยดิโอ้แล้วมีปัญหากับกดสโลโมชั่นลูกตีเลยอ่ะแม่งเอ้ยทังไงโอเคโอ้ไม่นะมาเร็วมาทำได้เร็วเร็วเร็วปืนวคุณมเนี่ย กดพลาดนะครับเมื่อกี้ไหวไหมเนี่ยแม่งเอ้ยโอ้พระเจ้าช่วยคือไม่หายใจแล้วออกไปออกไปออกไปเรามาแล้วโอ้โอพระเอกมาแล้วช่วยเธอด้วยได้ปดโปรดพระเจ้า

นี่ครับกำลังซื้อกำลังควันนะครับ เดไม่ฉันตายแล้วเหรออะยังไงแฟลชแบ็กย้อนอดีตนะครับ ตอนแม่เกิดน่าจะเป็นแม่ของโจดี้หรือเปล่าในตอนเกิดออกมาเดี๋ยว่าได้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 ขอฉันดูเธอหน่อยขอฉันดูเธอหน่อยเจ้าเอาเธอไปเจ่าเอาเธอไปเจ้าเอาเธอไปติดออกจากห้องนี้เฮ้ยยาวลูกฉันไปฉันต้องการลูกของเจี๊ยบขอฉันดูลูกหน่อย ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร Are หญิงเป็นใคทำไมต้องเอาไม้ฉันดูเธอเป็น,ปนหรือเธอจะเป็นแม่ของฉันยังไงเกอะไรขึ้น

ตื่นยังไงยังไงไอเดนไอเดนทำไมไอเดนทำไมคุณไม่กลับมา แลวหนึ่งยังไงโอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากนะครับอย่าลืมนะครับรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s ับสไครต์ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลามีตอนใหม่ๆมานะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ